นะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขวัญกำลังใจในทีมของเราหลังจากที่พ่ายมาเลเซีย
ครับก็ก็ตอนนี้เราก็กลับมาดูดูข้อผิดพลาดแล้วก็แก้ไขในเกมต่อไปครับ เพราะว่าเราก็เจอกับคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแรงด้วย
อืม เราได้ดูตรินิแดดเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็อย่างที่บอกครับเขาเป็นทีมที่แข็งแรงแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเล่นกับเขาครับ
อยากจะสร้างความมั่นใจยังไง ให้กับ อ่าทีมแล้วก็แฟนบอลนะครับว่าเราจะสามารถอ่ามี ลุ้นในการคว้าที่อันดับสามแก้ตัวจากรอบแพ้
ก็เราก็ต้องเล่นตามวิธีการของเราครับ แล้วก็มั่นใจในการเล่น แล้วก็เราก็ต้องพยายามเอาชนะเขาให้ได้ครับ เพราะว่า มันก็เป็นเกี่ยวกับคะแนนอันดับ FIFA Ranking ด้วยครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลไทยหน่อยครับ
ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับ พวกเราก็จะพยายามแล้วก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็เอาชนะตรินิแดดให้ได้ครับ
โอเค โอเค ขอบคุณครับ
ครับ